สวัสดีค่ะทุกคน ตามที่บอกไว้เมื่อวานนะคะ จะมาบอกสูตรหมักไก่นะคะ ไก่ก็ประมาณสิบสี่โลนะคะ สูตรนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นตับเป็นอะไรให้นับรวมเป็นสิบสี่โลนะคะ มากสุดได้แค่สิบห้าโลนะคะ มากกว่านี้จืดนะคะ สูตรนี้คิดได้เมื่อวานนะคะ คิดได้ปุ๊บทำขายเลย ลูกค้าทักมาเพียบเลยค่ะว่า อร่อยมาก ทักมาทางแม่ค้า ทักไปทางแม่ของแม่ค้าว่าอร่อยมาก บอกนะคะ ถามว่ากลัวใครเอาสูตรไปทำขายไหมไม่กลัวค่ะ แบ่งกันแบ่งปันกันนะคะ แม่ค้าถือว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะคะ แชร์กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนอนะคะไซส์นี้ เป็นรสไก่นะคะ อันนี้แม่ค้ายังลืมลืมพริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยด้วยนะคะสองห่อ เดี๋ยวแม่ค้าจะซื้อมาใส่ทีหลังนะคะ กะทิไซส์นี้ค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แม่ค้าใช้ยี่ห้อที่ แล้วแต่ต้นทุนค่ะ ได้อันไหนก็ได้ค่ะ เอาที่สะดวก อันนี้เกลือนะคะห่อละหนึ่งบาทนะคะ แบบนี้สองห่อ สีส้มแดงนะคะ อันนี้สีผสมอาหารนะคะ ใส่อาหารได้นะคะ กินแล้วไม่เป็นอันตรายนะคะ น้ำตาลปี๊บขอให้เลือกแบบเหลวนะคะ พอใช้แบบก้อนแล้วมันบี้นานนะคะ ขี้เกียจ น้ำตาลทรายแดงของอันไหนก็ได้นะคะ มีอันไหนใช้อันนั้นนะคะ เดี๋ยวมาทำให้ดูจ้า อ่าพริกไทยสอง อันนี้หนึ่ง อ่าน้ำตาลปี๊บ ใส่ไปเลยให้หมด มือล้างแล้วนะคะ
ล้างแล้วล้างอีกค่ะมือ
การการเสียบไก่นี่ต้องใช้มือเปล่านะคะ ทุกอย่างเราใช้มือนะคะ ไม่ดราม่านะคะ ไม่มีใครซาวข้าวแล้วใส่ถุงมือนะคะ ทุกอย่างใช้มือนะคะ
เค ไอ หมดเสียดาย
อืม
แดง โหแดดวันนี้ร้อนจริงๆ
ตาลทรายแดงหนึ่งโลใส่ไปเลย แดดร้อนมาก อันนี้จะเป็นไซส์ประมาณสิบสิบสองนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะรสหมูก็ได้ค่ะ แต่ทางที่ดีถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นรสไก่นะคะ สิ่งที่เราจะเอาในนี้ก็คือผงชูรสกับผงกระเทียมนะคะ เราจะไม่ใส่กระเทียมนะคะ เราจะใช้ผงกระเทียมที่มันอยู่ในนี้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ พริกไทยพี่แม่เอาไปยังทุบให้หนูหน่อยพริกไทยเอาไปทุบก่อนนะคะ ไม่ต้องตำใส่โคกนะคะเสียเวลา กะทิใส่ทีหลังนะคะกะทิเราต้องใส่น้ำร้อนก่อน กะทิทิกับนมเราจะใส่ทีหลังนะจ๊ะ สูตรนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เพราะว่ามีอยู่ในรสดีแล้ว น้ำร้อนก็ประมาณเกือบหมดเหยือกนะคะ กะเติมเอาได้ค่ะ ถ้าใครกะไม่ถูกก็ น่าจะประมาณสี่ห้าแก้ว ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าอย่าเยอะเกิน มันจะเหลว ใช้ไม้ ใส่เกลือ ใส่เกลือสองถุงนะคะ ถุงละบาทนะคะ ไม่ใช่ถุงละห้าบาทนะคะ ถุงห้าบาทนี่ลูกค้าใส่ถังแน่นอน ใช้ถุงละบาทนะคะ
ได้เลยใช่ไหม
<laughs> จ้าจ้ะ วายไปแล้ว การเสียบไก่นี่ต้องใช้มือนะคะ ใช้ถุงพลาสติกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเศษถุงพลาสติกมันจะลงไปในอาหารอันตรายกว่าเดิมนะคะ ไม่มีใครทำถนัดนะคะ การันตีค่ะ ใครบอกกินไม่ได้ใช้มือกวนก็ ไม่ต้องกินค่ะ เพราะมันทำไม่ได้เนาะ สีผสมอาหารสองห่อนะจ๊ะ อันนี้ต้องรีบกวนนะคะ เพราะว่า เราใส่น้ำร้อนไป ร้อนนี่ไม่ใช่ร้อนเดือดนะ เพราะว่ากระปุกกวนเราเป็นพลาสติก ก็เป็นร้อนที่แบบหายเดือดแล้ว พออุ่น กวนไปจนกว่าน้ำตาลปี๊บจะละลายนะคะ ไม่ใช่อาหารสุขภาพนะคะ ใครกลัวมะเร็งไม่ต้องกิน ใครกลัวเบาหวานไม่ต้องกินนะคะ เพราะแม่ค้าลองหมักแต่เกลือแล้วนะคะ มันขายไม่ดีนะคะ ไม่อร่อยนะคะ มาบ่นกันนะคะ ไม่อร่อยนะคะ อยากกินอาหารสุขภาพให้กินสลัดผักนะคะ สลัดผักก็มีน้ำมันถั่วเหลืองอยู่ในน้ำสลัดนะคะ กับไข่แดงดิบ ต้องระวังนะคะ สลัด สลัดที่สุขภาพดีคือสลัดกินกับน้ำพริกกะปิที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มีแค่นั้นนะคะ ว่าไปทั่วแล้วค่ะ กลัวคลิปมันไม่มีเสียง ใส่สองถุงแล้วเนาะ อ่า กวนแล้วเราก็ใส่นมข้นจืดก่อนนะคะ ใส่ให้หมดนะคะ ทุกหยดคือการใช้เงินซื้อมานะคะ ทุกอย่างคือต้นทุน ลูกค้ามาแล้วนะคะ ก็ต้องไปทำน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าแม่เทกะทิใส่เลย เทกะทิใส่ก็จบแล้วค่ะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ แล้วค่อยเอาไปใส่ไก่ จบคลิปค่ะ